สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครได้นะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นดวงส่วนตัวนะคะ วันนี้เนาะพี่นุ้ยก็ได้มาทำใน หัวข้อนะคะ พลังงานของคุณแข็งแกร่งมากจนคนรอบข้างต้องกลัวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า พลังงานของคุณเป็นยังไง แกร่งมากแค่ไหน เดี๋ยวเรามาขอเช็คพลังงาน energy กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะ โอ้โห ใบแรกขึ้นมาก็เป๊ะเลยทุกคนนะคะ เป็นไพ่ King of Swords นะ เป็นไพ่ King ดาบนะคะเนาะ ราชาถือดาบ ต้องบอกเลยว่าเจ้าชะตาที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้ เป็นคนที่ดุนะคะดุเป็นพลังงานของสายดุ หรือถ้าไม่ดุก็ต้องเป็นคนที่เงียบ ต้องแกร่ง ต้องขรึม ไม่พูดเยอะนะคะ แต่เป็นคนที่ลงมือทำอะไรทำจริงจัง ทำแต่เนื้อ เน้นแต่เนื้อ น้ำไม่เอา เป็นคนที่ดุดัน เป็นคนที่มุทะลุดุดัน เป็นคนที่อัตหิอัตโนนาโถ เป็นคนที่รำแข้งรำขาของตัวเองล้วนๆเลย เป็นคนที่มีความเก่ง มีความถึกอึดอดทน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาเห็นคลิปพี่นุ้ยในวันนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงสายแข็งสายแกร่งนะคะ แล้วก็เป็นสายลุยสายบู๊นะ ดุดันไม่กลัวใคร แล้วก็รักในศักดิ์ศรี มีอีโก้สูง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีความ มั่นใจเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายสายลุยสายดุสายบู๊ เป็นคนที่ถึกอึดอดทน เป็นคนที่ ด้วยลำแข้งลำขา ด้วยลำแข้งลำขาตัวเอง เป็นคนที่รักในศักดิ์ศรี มีอีโก้สูง ไม่ยอมใคร แล้วก็เป็นคนที่ไม่อ่อนแอนะคะ เนาะเนี่ยเห็นไหมดุจริงๆ แล้วก็บอกด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้หญิงแต่ดาบเป็นดาบดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะเข็นตัวเองให้สู่เส้นทางแห่งความสำเร็จได้ แต่ด้วยความยากลำบาก แต่คุณก็สามารถผลักดันหรือเข็นตัวเองให้สู่ จุดที่สำเร็จได้ในชีวิตของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อ เป็นคนที่ไม่อ่อนแอ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา รักความยุติธรรม แล้วก็ชอบปกป้องผู้คนได้ดีนะคะ เป็นผู้นำได้นะ แล้วก็ทำงานแบบแบกหามขุดเจาะได้หมดเลย เป็นคนที่แกร่ง เป็นคนที่เข้มแข็ง กล้าเผชิญกับทุกเหตุการณ์ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ดุมากนะคะ เป็นผู้หญิงที่ดุ ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะเข้ามาหลอกได้เนาะ เพราะคุณเป็นไพ่ดาบ ดาบเนี่ยไม่สามารถมีใครเข้ามาหลอกคุณได้นะคะ นอกเว้นเสียจากคุณเต็มใจให้หลอกนะคะ ตรงนี้คุณเป็นคนที่ดูออกดูคนเป็นนะ ไม่สามารถมีผู้ชายคนไหนจะเข้ามาหลอกคุณ ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะเข้ามาหวังที่จะหลอกคุณได้ง่ายๆ เพราะคุณเป็นคนที่ ดูคนออกดูคนเป็นและรักคนยากเป็นคนที่จับผิดขี้ระแวงเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสสูงและคุณเนี่ยถ้าได้รักใครนะคุณรักหมดใจแต่ถ้าได้เกลียดแล้วนะคุณเกลียดหมดใจเลยนะคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลใครทำให้คุณเจ็บคุณเจ็บเป็นร้อยเท่าพันเท่าแต่คุณจะไม่ทำร้ายใครเพราะคุณเป็นคนที่มีเหตุและผลถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณสามารถเป็น single mom ได้นะคะแล้วคุณสามารถเลี้ยงดูบุตรหรือลูกของคุณได้โดยที่ไม่พึ่งผู้ชายเลยคุณเป็นคนแกร่งเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีเนี่ยนะคะคุณเป็นคนที่มีความแบบเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากๆนะคะอ่ะแค่ใบแรกใบเดียวพี่นุ้ยก็ บรรยายไปได้ถึงขนาดนี้แล้วเนาะคุณนี่เก่งมากๆคุณนี่แกร่งมากๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม ไม่ให้คุณเก่งได้ยังไงไม่ให้คุณแกร่งได้ยังไงเมื่อคุณเจอสถานการณ์น่ะเรื่องในอดีตเรื่องราวคุณอาจจะเจอเรื่องที่มันทุกข์ยากลำบากคุณอาจจะเจออะไรที่มันเจ็บปวดเจ็บช้ำคุณอาจจะต้องเจออะไรมาเยอะคุณเจอมาทุกเหตุการณ์10 ดาบอ่ะเหมือนกับคุณได้เริ่มต้นใหม่เหมือนกับคุณต้องมีความสตรองมีความเข้มแข็งให้กับตัวเองอ่ะเพราะว่าคุณรักตัวเองแล้วอ่ะคุณรักตัวเองเป็นอ่ะเพราะคุณเจอมาหมดทุกรูปแบบคุณอาจจะเจอเรื่องร้ายๆกับชีวิตของคุณน่ะพี่หมอไม่รู้นะว่าคุณต้องเจออะไรมาบ้างในชีวิตของคุณน่ะคุณอาจจะเจอเรื่องร้ายๆเจอทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณต้องเจ็บต้องช้ำต้องโดนหลอกหักหลังต้องเจอผู้คนที่เข้ามาไม่หวังดีกับคุณถูกหลอกถูกโกงโดนหักหลังจากคนรักจากคนในครอบครัวจากญาติจากเพื่อนจากสิ่งต่างหรือมีการล้มเหลวในชีวิตก็ได้คุณผ่านหน้างานแล้วคุณเจอมาเยอะอุปสรรคคุณเจอมาเยอะจะไม่ให้คุณแกร่งจะไม่ให้คุณแข็งจะไม่ให้คุณรักตัวเองได้ยังไงในเมื่อว่าคุณเจออะไรมาเยอะแยะมากมายคุณก็มีสิทธิ์ที่จะต้องปกป้องตัวเองและเข้มแข็งเป็นเกราะกำบังให้กับตัวเองแน่นอนนะคะเนาะ10 ดาบขึ้นมานะคะ คุณได้ตัดชีวิตเก่าทิ้งไปหมดแล้วเพราะคุณเจอมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างคุณได้ตัดสิ่งรอบข้างที่มันไม่ดีกับคุณไม่ว่าจะเป็นคนที่หักหลังคุณไม่ว่าจะเป็นคนที่สวมเขาหรือหลอกลวงหรือคนที่คดโกงหรือปัญหาสิ่งต่างที่มันไม่ดีทำให้คุณต้องเจ็บต้องช้ำทำให้คุณต้องเสียอกเสียใจทำให้คุณต้องเจอวิกฤตในช่วงที่ผ่านมาหรือเรื่องราวในอดีตนะคะที่มันไม่ได้สวยหรูคุณตัดทิ้งไปหมดแล้วคุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ด้วยความแกร่งความแข็งคุณสตรองได้มากที่สุดคุณก้าวออกจาก safe zone ตรงนั้นได้อย่างไม่เหลียวหลังกลับไปเลยนะคะคุณกล้าเผชิญที่จะออกมาด้วยลำแข้งลำขาและตามลำพังตัวเองจริงๆนะคะเนี่ยทุกวันนี้คุณปลดปล่อยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คุณเป็น The Fool คุณเจอมาทุกอย่างคุณเรียนรู้มาทุกอย่างคุณเป็นคนที่นะคะ ไม่ชอบเป็นลูกน้องของใครคุณไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตของคุณคุณไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร คุณชอบอิสระคุณชอบในสิ่งที่คุณรักคุณรักในสิ่งที่คุณจะทำถ้าคุณไม่รักคุณจะไม่ทำในสิ่งนั้นเลยคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อฟังใครแล้วคุณเป็นคนที่ท้าทายคุณเป็นคนที่ชอบท้าทายคุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่แปลกๆใหม่ๆคุณเป็นคนที่เรียนรู้และมีประสบการณ์กับชีวิตคุณเป็นคนที่ทุกวันนี้คุณปล่อยชีวิตของคุณให้มันเดินหน้า แล้วก็ไม่ยึดติดกับสิ่งที่มันไม่ดีอะนะคะคุณได้ปลดปล่อยไปหมดแล้ว The Fool ขึ้นมาคุณมีชื่อเสียงคุณ no fear นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ กล้าปกป้องผู้คนนะคุณเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลกคุณเดินทางไปไกลแสนไกลคุณเดินทางและเรียนรู้แต่คุณพร้อมไปด้วยความเมตตานะคะคุณมีความเมตตาคุณมี ความเมตตากับเพื่อนมนุษย์และสัตว์เลี้ยงนะคะและเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายคุณมีความเมตตา The Fool เป็นคนที่ไม่หวงนะคุณ The Fool เนี่ยคุณไม่หวงและยิ่งดาบขึ้นมาด้วยคุณเจอปัญหามาเยอะแยะมากมายเวลาที่คุณหาเงินได้คุณมักจะใช้เก่งและคุณจะต้องตามใจตัวเองเพราะนั่นมันคือการทดแทนกับสิ่งที่คุณไม่ได้รับมาก่อนคุณจะใช้ด้วยตามใจตามอำเภอใจของคุณคุณจะใช้อย่างมีความสุขของคุณนะคะด้วยการแบ่งปันด้วยการช่วยเหลือหรือด้วยการ ให้เกี่ยวกับมูลนิธิคนขอทานหรือสัตว์เลี้ยงคุณเป็นคนใจบุญนะคุณเป็นคนที่ น่านับถือน่านับถือน่ายกย่องมากๆเลยคุณเนี่ยพี่หมอยอมคอเลยนะคะใครที่มีพลังงานตรงนะตามที่พี่หมออ่านมาให้คุณกดรับพลังงานที่ดีไว้นะคะเนาะ นะคะ แล้วเนี่ยเห็นไหมอุ้ยคุณขึ้นทั้งคิงดาบทั้งควีนดาบจะเอาไงทำไมคุณแกร่งได้ขนาดนี้คุณยึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากอะคุณมีทิฐิอีโก้คุณไม่ยอมฟังใครคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองใครจะว่ายังไงก็ช่างคุณจะไม่ตามยุคตามสมัยคุณจะเป็นตัวของตัวเองนะคะคุณอยู่ยังไงคุณก็อยู่อย่างนั้นนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ แข็งมากจิตใจของคุณมันเข้มแข็งดักดุจผาหินจริงๆนะพี่หมอต้องบอกเลยเป็นคนเด็ดเดี่ยวอ่ะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีธุรกิจหรืองานส่วนตัวของคุณแล้วก็เป็นคนที่ปกป้องคนที่ทุกข์ยากลำบากกว่าคุณได้นะคะตรงนี้เนาะคุณมีจิตเมตตาด้วยนะ The Fool เป็นคนที่ไม่หวงไม่หวงของกินไม่หวงเงินทองเป็นคนที่สไตล์ตามสไตล์ของตัวเองไม่ตามแบบใคร นะคุณมีสไตล์เป็นของตัวเองคุณมีการแต่งตัวมีบุคลิกเป็นของตัวเองโดยที่คุณไม่ตามกระแส คุณไม่ตามกระแสอะ โลกจะเป็นยังไงก็ช่างฉันจะเป็นของฉันอย่างนี้อะไรประมาณนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่างฉันไม่สนใจฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ฉันจะเป็นตัวตนของฉันแบบนี้ใครรับได้ก็ได้ใครรับไม่ได้ก็ช่างเห็นไหมคุณสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคุณสามารถที่เรียนรู้ประสบการณ์สิ่งต่างด้วยลำแข้งลำขาครูรักพักจำคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ยุติธรรมและเป็นคนที่ สู้กับทุกเหตุการณ์จนคนคุณเนี่ยได้ดีนะบางคนอาจมีบ้านหลายหลังบางคนอาจจะมีที่มีอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือบางคนเนี่ยนะ บางคนนะ อาจจะมีเกณฑ์ด้านธุรกิจนะคะด้านธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างที่พี่หมอพูดไปเพราะคุณเป็นคนที่กล้าลุยกล้าทำกล้าได้กล้าเสีย คุณเจอมาทุกรูปแบบเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เวลาเนี้ยคุณเจอสิ่งที่ดีแล้วนะคุณสามารถที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวหรือ คิดจะทำอะไรอ่ะคุณจะประสบความสำเร็จเพราะความแกร่งความแข็งของคุณอ่ะแล้วก็ไม่มีใครหลอกคุณได้นะ คุณล้มมาแล้วคุณเคยเจอมาแล้วคุณเคยเจ็บมาแล้วอ่ะคุณเลยต้องแบบต้องแข็งต้องเป็นเกราะกำบังให้กับชีวิตอ่ะนะคะเนาะเนี่ยเห็นไหมนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะได้ดวง นารีอุปถัมภ์แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะมี สิ่งที่ดีเข้ามาคุณสามารถผลักดันชีวิตของตัวเองให้เป็นคุณหญิงคุณนายให้เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาให้คุณได้ในทุกวันนี้นะคะ นะเพราะว่าเป็นความแกร่งความแข็งของคุณคุณสามารถดึงชีวิตของคุณให้มีทุกวันนี้ให้มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณให้มีความเพียบพร้อมให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ของตัวเองด้วยความเก่งความแกร่งความแข็งของตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่ขยันสู้มุมานะตื่นเวลาไหนก็เวลานั้นคุณเป็นคนที่สายแข็งอ่ะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมใครคุณทำอะไรแล้วมักจะประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งลำขาเนี่ยเห็นไหมทุกวันนี้คุณอาจจะเจอสิ่งที่ดีเข้ามาเพียบพร้อมแล้วในชีวิตของคุณน่ะนะคุณภูมิใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกนะ เนี่ยเห็นไหม คุณสามารถปรับเปลี่ยนแปลงสมดุล balance ได้อยู่ได้กับทุกสถานการณ์คุณไม่กลัว ไม่ว่าการเวลาจะหมุนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลหรือจะมีคลื่นน้ำทะเลหรือจะมีอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถอยู่ได้ปรับได้เปลี่ยนได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสมดุล balance ทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะคุณเจอมาเยอะเจอศึกหนักมาเยอะคุณรับได้ทั้งความทุกข์ยากลำบากและ การที่คุณร่ำรวยคุณก็อยู่ได้การที่คุณ ไม่มีเงินคุณก็อยู่ได้หรือเพราะว่าคุณเจอมาทุกรูปแบบแล้วมันเป็นภูมิคุ้มกันของคุณนะคุณไม่กลัวคุณกล้าในทุกสถานการณ์กล้าในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะทำคุณไม่รอฟังใครอ่ะคุณฟังตัวเองและคุณก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคนรอบข้างกลัวใจคุณนะเขากลัวพลังงานของคุณมากอ่ะบางคนเนี่ยเขามองว่าคุณดุดันเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งเขาต้องบอกว่าคุณเนี่ยอยู่ใกล้แล้ว มันรู้สึกว่าปลอดภัย รู้สึกว่าเขาเนี่ยปลอดภัยเวลาได้อยู่ใกล้คุณคุณสามารถเป็นคนที่ปกป้องได้เป็นคนที่ตรงไปตรงมาคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมคุณเป็นคนที่ปกป้องคนได้ทั้งหมดอ่ะ นะคะเนี่ยเนาะ เนี่ยโอ้ดาบขึ้นมาแล้วเป็นคนแกร่งคนแข็งนะรักคนยากนะคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่รักคนยากเป็นคนที่ดูคนออกเป็นคนที่เกลียดแล้วเกลียดเลยใครทำให้คุณเกลียดตั้งแต่วันแรกคุณจะเกลียดเลยเกลียดมากนะคะโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยคุณมองปุ๊บคุณเกลียดไม่ถูกชะตาคือคุณไม่เอาเลยนะหรือถ้าใครทำให้คุณเจ็บตั้งแต่วันแรกหรือทำให้คุณเกลียดตั้งแต่วันแรกคุณจะไม่สนใจกับคนพวกนี้เลยเพราะคุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญคุณอาจจะเดินทางไกลได้ด้วยนะเนี่ยคุณอาจจะออกจากบ้านตั้งแต่เด็กๆอาจมาหาประสบการณ์มาเรียนรู้ชีวิตของตัวเองแล้วคุณเป็นคนเก่งสามารถผลักดันชีวิตของตัวเองให้สูงขึ้นได้เนาะขอใบสุดท้ายนะคนรอบข้างกลัวพลังงานของคุณนะคะแต่ที่กลัวตรงนี้ไม่ได้กลัวอะไร ไม่กล้าเข้าถึงคุณไม่กล้าพูดคุยกับคุณเยอะเพราะว่าเขาเกรงกลัวเขาดูคุณเป็นคนลึกลับเขาดูคุณเป็นคนแข็งแต่คุณมีความเมตตานะถ้าใครได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณคุณจะให้ความช่วยเหลือและความเมตตาเขาเพราะคุณเป็นเดอะฟูลอ่ะคุณก็มีความสนุกสนานติ๊งต้องอารมณ์ดีเหมือนกันนะในบางมุมของคุณนะไม่ใช่จะแข็งอย่างเดียวคุณก็แบ่งเวลาเป็นเหมือนกันนะคะเนาะขอหนึ่งใบสุดท้ายนะ โอ้สี่ดาบ บางอารมณ์ของคุณก็เก็บตัวเงียบนะ เป็นคนที่แข็ง เป็นคนที่ไม่คุยก็มีนะ บางมุมของคุณเนี่ย เป็นคนที่นิ่งเลยก็มีนะ สี่ดาบไม่พูดเลย อะไรประมาณนี้ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มี2 character 3 character เลย ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีหลายอารมณ์นะคะ ต้องเป็นคนที่มีหลายอารมณ์ แต่คุณดีนะ คุณมี The Fool ขึ้นมา คือคุณไม่เก็บความเครียดเยอะๆมาใส่ใจนะคะ คุณสามารถไป relax คุณรู้เวลาของตัวเองว่าเวลาที่คุณเครียดเยอะหรือคุณทุกข์หรือคุณอะไรประมาณนี้คุณจะหาเวลาไป relax ไปพักผ่อนไปผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็กำลังจะอยากพักผ่อนด้วยในช่วงนี้เพราะเป็นสี่ดาบขึ้นมาเนาะ นะคะแล้วบางคนนะบางพลังงานนะคะ ก็อาจจะมีการเจ็บป่วยการ สุขภาพของคุณนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นคนแบบเคยผ่าตัดมาไหมหรือ มีเกณฑ์ต่างๆที่ทำให้คุณต้องปวดหลังเกณฑ์ผ่าตัดการต้องพักฟื้นอะไรประมาณนี้นะคะ คุณเป็นคนแกร่งคุณสู้ได้ทุกวิกฤตแล้วคุณก็ผ่านตรงนั้นมาได้อะเนี่ยเห็นไหม คุณหายจากโรคร้ายคุณหายจากสิ่งร้ายๆคุณหายจากทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจออยู่นะขอไพ่ใต้สำรับนะคะ โอ้โห10เหรียญ ตอนนี้พี่หมอต้องบอกว่าบางคนบางพลังงานนะไม่ใช่ทุกพลังงานนะอาจจะมีอสังหาริมทรัพย์มีบ้านหลายหลังมีที่อยู่อาศัยที่ดีมีบ้านมีรถมีคนรักมีคนในครอบครัวให้ความรักความเมตตาเป็นที่ยอมรับนะคะของ หลายๆคนนะคะเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงได้ให้กับพี่กับน้องคุณอาจจะ เลี้ยงทั้งครอบครัวคุณอาจจะเลี้ยงทั้งครอบครัวคุณอาจจะเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้ทุกคนมีความสุขดาบไม่หวงนะคะไม่หวงทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะเลี้ยงพร้อมที่จะดูแลทุกคนให้มีความสุขนะคะเพราะคุณเป็นคนที่อาจจะขาดนะคะในช่วงวัยเด็กหรือในช่วงในอดีตเนาะนะคะเวลาที่คุณหาได้คุณก็มักจะทดแทนตรงนั้นนะคะโดยที่คุณไม่หวงเลยอะไรประมาณนี้เนี่ยคือพลังงานที่ดีของคุณพลังงานแกร่งพลังงานแข็งของคุณนะคะคนรอบข้างเขากลัวคุณตรงนี้กลัวคุณแกร่งคุณแข็งกลัวความเงียบความอะไรของคุณแต่ถ้าได้สัมผัสแล้วเข้ามาใช้ชีวิตหรือได้พูดได้คุยกับคุณแล้วเขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีเมตตานะคะคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมารักความยุติธรรมนะคะคุณไม่ใช่จะเป็นคนที่แข็งซะอย่างเดียวนะคุณยังมี The Fool เป็น No Fear เป็นตลกอารมณ์ดีติ๊งต้องอะไรประมาณนี้สไตล์ของคุณน่ะนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้ถ้าใครที่พลังงานตรงกับที่พี่หมออ่านไพ่มานะคะ ก็กดรับพลังงานที่ดีไว้นะแต่ถ้าใครที่พลังงานไม่ตรงนะคะสามารถเลื่อนคลิปปิดคลิปได้เลยนะคะเพราะนั่นยังไม่ตรงกับพลังงานของคุณแต่ถ้าใครตรงยังไงก็กดรับพลังงานที่ดีเอาไว้เลยนะคะนี่คือสิ่งที่ดีสิ่งที่คนรอบข้างกลัวคุณสิ่งที่ คุณได้เริ่มต้นใหม่คุณได้เข้มแข็งกับสิ่งที่คุณเจอมาทุกสิ่งทุกรูปแบบแล้วเนาะวันนี้คือประสบความสำเร็จของคุณแล้วนะคะให้คุณกดรับเอาไว้เลยนะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่นุ้ยต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เข้าใจไหม